เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ส่วนผลต่อเนื่องจากกรณีที่นาซ่ายกเลิกแผนสำรวจชั้นบรรยากาศในประเทศไทยก็ยังนำมาซึ่งประเด็นการตอบโต้ของทั้งสองพรรคการเมืองเช่นเดียวกันค่ะ นายถาวรเสนเนียมรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้แสดงเอกสารของกระทรวงการต่างประเทศที่เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยอนุญาตให้นาซ่าเข้ามาสำรวจชั้นบรรยากาศทั้งที่เนื้อหาในเอกสารก็มีความกังวลจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่าจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็สร้างความหวาดระแวงแก่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยรวมทั้งจีนและก็รัสเซียรวมไปถึงอาจจะกระตุ้นให้ฝ่ายต่อต้านสหรัฐเข้ามาก่อเหตุในไทยค่ะ โดยเหตุผลนี้นายถาวรก็เลยยืนยันว่าการที่โครงการดังกล่าวยกเลิกไปจึงไม่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์แต่เป็นเพราะรัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจอีกทั้งยังมีข้อกังวลด้านกฎหมายว่าจะเข้ามาตรา 190 ที่ต้องขอความเห็นชอบจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาการที่พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีตำหนิหน่วยงานด้านความมั่นคงว่าให้ข้อมูลกับฝ่ายค้านเป็นการพูดที่ขาดจิตสำนึกในการทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนายถาวรจึงเรียกร้องให้พลเอกยุทธศักดิ์ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีรวมไปถึงพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ออกมากล่าวโทษฝ่ายค้านตลอดเวลาค่ะ
ตัวแทนของสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้ตั้งคำถามมาทั้งหมด 6 ข้อว่าจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงคือ 1. การนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจไปใช้ประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์ทางทหารหรือเศรษฐกิจเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ข้อมูลทางทหารมีผลกระทบอย่างไรทางเศรษฐกิจมีผลกระทบอย่างไร 2. การสร้างความหวาดระแวง แก่ประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยรวมทั้งจีนจะเห็นได้ว่า Voice of Russia และเสียงจากประเทศจีนเขามีความกังวลว่ามีผลกระทบจริงๆตามเว็บไซต์ตัวนี้ 3. การบินพื้นที่ชายแดนไทยและการลงทุนฉุกเฉินการลงจอดฉุกเฉินในประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต 4. การบินผ่านเขตหวงห้ามของไทย 5. การซ่อนเร้นอุปกรณ์ที่นอกเหนือจากอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์บนเครื่องบินสำรวจ 6. การกระตุ้นให้ฝ่ายต่อต้านสหรัฐอเมริกาก่อเหตุร้ายในไทย 6 ข้อนี่เป็นข้อสังเกตอันเป็นความห่วงใยที่มีผลกระทบ ถามว่าหน่วยงานนี้สังกัดอะไร เป็นหน่วยงานความมั่นคงสังกัดกระทรวงกลาโหม สุกำพลไปนอนหลับเสียที่ไหน ออกมาเอะอะโวยวายเหมือนกับไม่เคยเป็นทหารฝ่ายยุทธการหน่วยงานในสังกัดของท่านเขากังวลที่มีผลกระทบด้านความมั่นคงท่านไม่รู้เลยหรือ เอาความสำนึกของความเป็นทหารที่ดูแลความมั่นคงไปไว้เสียที่ไหน อำนาจในการตัดสินใจที่จะเดินโครงการนี้ทำโครงการนี้หรือไม่ เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีโดยแท้ ตั้งแต่หัวสุดคือ พระท่านนายกรัฐมนตรี จนมาถึงต่ำสุดคือรัฐมนตรีณัฐวุฒิ ใสเกื้อซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยถือว่าอยู่แถวอยู่ปลายสุดคนที่36ทุกคนรับผิดชอบร่วมกันที่จะตัดสินใจ ว่า จะเดินหน้าโครงการนี้หรือไม่ ผู้สื่อข่าวที่นั่งอยู่ที่นี่หรือสื่อต่างๆที่นั่งทำงานอยู่ในบก.ไม่มีอำนาจ ที่จะระงับยับยั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปัตย์159 คนสวบางท่านไม่มีอำนาจที่จะไประงับยับยั้ง แต่เรามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามเพื่อให้เกิดความโปร่งใสครับ ว่าโครงการนี้มีความโปร่งใสมีผลกระทบ หรือขัดกับหลักกฎหมายหรือไม่อย่างไรเพราะเมื่อบอกว่า รัฐไทย รัฐบาลไทยจะต้องเป็น หน่วยปกครองหน่วยบริหารอยู่ในอำนาจ ได้หรือไม่นั้นจะต้องอยู่ในระบอบนิติรัฐ นี่คือการชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
นอกจากนี้นายถาวรก็อ้างถึงการเข้าไปตรวจสอบเว็บไซต์ของนาซ่าก็พบว่ามีภาพถ่ายคู่กันระหว่างผู้บริหารเชฟรอนและก็ผู้นำนาซ่าซึ่งมีข้อความระบุด้วยว่านาซ่าจับมือกับเชฟรอนเป็นพันธมิตรในการหาผลประโยชน์ในธุรกิจอุตสาหกรรมพลังงานในทุกประเทศและทำกันอย่างเปิดเผยโดยนาซ่ามีความเชี่ยวชาญในการเก็บข้อมูลและก็ส่งข้อมูลให้กับเชฟรอนที่มีบทบาทในการขุดเจาะสัมปทานผูกขาดพลังงานและส่งน้ำมันแก๊สไปขายให้แก่ประเทศอเมริกาจึงถือว่าเรื่องนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างกว้างขวางและขณะนี้เชฟรอนก็ได้ลงทุนก่อสร้างท่าเรือและก็สำนักงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อรองรับอุตสาหกรรมและธุรกิจพลังงานที่มีอยู่ในอ่าวไทยซึ่งรัฐบาลกำลังจะเปิดสัมปทานอีก 13 หลุมค่ะ ทั้งเรื่องของผลประโยชน์ทางทะเลและก็ปัจจัยเรื่องความมั่นคงนะคะถือว่าเป็นมูลเหตุสำคัญของเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศต่างก็จับตามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับนาซ่าหรือสหรัฐอเมริกาค่ะ ว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงซึ่งเป็นการแย่งชิงอำนาจของประเทศยักษ์ใหญ่ท่ามกลางความหวาดวิตกของมวลมนุษยชาติที่อาจนำไปสู่การสร้างสงครามโลกครั้งที่ 3 ล่าสุดก็เป็นองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ที่เผยแพร่รายงานสถานภาพของเกาหลีเหนือหลังจากมีความพยายามคัดค้านการเผยแพร่จากจีนมานานกว่า 1 เดือนรายงานระบุว่าคณะผู้เชี่ยวชาญของ UN กำลังสงสัยว่าเกาหลีเหนืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดส่งอาวุธเข้าไปในซีเรียและก็พม่าโดยมีจีนเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าเกาหลีเหนือยังคงฝ่าฝืนคำสั่งของ UN ในการลงโทษเกาหลีเหนือต่อกรณีการพัฒนานิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามรายงานยังไม่พบว่ามีการละเมิดข้อตกลงขั้นร้ายแรงอย่างเช่นการขนส่งอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธสงครามร้ายแรงอื่นถึงแม้ว่าบทลงโทษของ UN ยังไม่สามารถทำให้เกาหลีเหนือยุติการขายอาวุธได้แต่กระนั้นก็ช่วยทำให้กระบวนการซื้อขายสะดุดลงและก็มีราคาแพงขึ้นค่ะ สำหรับกรณีของผลประโยชน์ทางทะเลซึ่งที่ผ่านมาปรากฏชื่อของบริษัทค้าน้ำมันยักษ์ใหญ่ของสหรัฐและก็ของโลกอย่างเชฟรอนก็มีข้อมูลที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนนะคะว่าที่ผ่านมาเชฟรอนได้เข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าปัจจุบันกลุ่มเชฟรอนได้มีบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทย 8 บริษัทด้วยกันนั่นก็คือ 1. บริษัทเชฟรอนออฟชอร์ประเทศไทยจำกัดประกอบธุรกิจสำรวจขุดเจาะและก็ผลิตปิโตรเลียม 2. บริษัทเชฟรอนบล็อก B 32 ประเทศไทยจำกัดสำรวจขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียม 3. บริษัทเชฟรอนเอเชียเซาท์จำกัด 4. บริษัท B8/32 Partner จำกัด 5. บริษัท CUEL จำกัดประกอบธุรกิจการออกแบบติดตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเล 6. บริษัท NST Supply Base จำกัดให้บริการจัดการคลังสินค้า 7. บริษัท Chevron Energy Development ประเทศไทยจำกัด 8. บริษัทไตรเอเนจีจำกัดดำเนินกิจการโรงไฟฟ้าผลิตและก็ส่งพลังงานไฟฟ้าจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ผลประกอบการในปี 2553 นะคะกลุ่มเชฟรอนมีรายได้จำนวน 54,736.3 ล้านบาทกำไรสุทธิ 1229.7 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยเอกสารประกาศกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2555 ในเรื่องเขตพื้นที่แปลงสำรวจปิโตรเลียมบนบกแล้วก็ในอ่าวไทยที่เปิดให้ยื่นขอสัมปทานปิโตรเลียมโดยกระทรวงพลังงานได้เปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 ไปแล้วซึ่งก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้ขอสัมปทานทั้งหมด 22 แปลงรวมพื้นที่ 45,995 ตารางกิโลเมตรค่ะส่วนใหญ่ก็อยู่บนบกในภาคอีสานตอนบนค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะที่สังคมไทยต้องร่วมกันตรวจสอบอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อร่วมกันรักษาผลประโยชน์ของชาติขณะที่รัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยก็ยังคงยืนยันค่ะว่าทันทีที่มีการเปิดประชุมสภาก็จะนำเอาข้อถกเถียงนี้เข้าสู่การพิจารณาตามมาตรา 179 ค่ะ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาตามมาตรา 179 เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าประชาชนจะได้ทราบถึงข้อเท็จจริงและเมื่อมีมติครม.ก็ต้องดำเนินการให้สภาพิจารณาถึงผลดีและก็ผลเสียเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนำไปขยายผลกลายเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อหวังลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลและก็ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนค่ะ ถือได้ว่าเรื่องของนาซ่าก็เป็นประเด็นร้อนที่ต่อเนื่องกันมาตลอดสัปดาห์นะคะถึงแม้ว่าจะมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การนาซ่าเองว่าจะยกเลิกการเข้ามาสำรวจสภาพภูมิอากาศในไทยแล้วก็ตามแต่นายกรัฐมนตรีของไทยก็ยืนยันค่ะว่าจะมีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การประชุมรัฐสภาค่ะและช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก